เร็วจนนิดอีกนิดเดียวมันก็จะ ผึ่งแล้วแหละซึ่งผึ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะครับอาจจะมีปัญหาชุดใหม่ตามมาก็ได้อย่างเช่น ที่เมื่อวานเราไปบางที่มาแล้วมีคนพูดว่า เหตุการณ์กือเซตากใบไม่เคยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าอันนี้
ช็อก
มันไปแล้ว หรือถ้าเกิดกือแซตากใบมีจริงทักษิณก็ไม่รู้เรื่องเพราะถ้าทักษิณรู้เรื่องเนี่ยทักษิณอยู่เมืองไทยไม่ได้ถ้าเป็นกือเสียตากใบจริงๆ คือถ้าใช้ตรรกะนี้เนี่ยพฤษภาห้าสามก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้า เกิดอภิสิทธิ์จะอยู่เมืองไทยไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่าพฤษภาสามห้าสุจินดาไม่ได้สั่งแต่เป็นคนอื่นสั่งอย่างนี้เนี่ยอันนี้คืออาการของผึ่งที่อาจจะไม่ดีแล้วนะครับมันจะหลุดเกินไปแต่ว่า ถ้าดูความเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่ามันมีมันมีมันมีเครื่องมือเยอะแยะนะครับอย่างเช่นอินเทอร์เน็ต Facebook หรือใบปลิวเว็บไซต์ข่าวลือที่มันปล่อยกันกระหน่ำไปหมดทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นนะครับในใน พูดจริงๆในกรณีของฝรั่งเศสเนี่ยคนชอบพูดว่า คนชอบพูดว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่า ความคิดทางการเมืองแบบซึ่งมันไม่ใช่ครับความเปลี่ยนแปลงในฝรั่งเศสเกิดขึ้นเพราะว่า concept หรือแนวคิดที่คนมีต่อเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเปลี่ยนไปหมดแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆซึ่งมันดูไม่มีอะไรเนี่ยมันขยับสังคมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับนึกตัวอย่างอย่างเช่น ยุโรปตะวันออกตอนกำแพงเบอร์ลินมันพังอย่างนี้เนี่ย ใช่ไหมครับคนที่ทันเหตุการณ์นั้นนะครับพี่ป้อมก็ทันพี่ฮาร์เมอร์ก็ทันนะครับ
คือเกิดเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
พี่ฮาร์เมอร์ทันใช่ไหมพี่ ครับพี่ป้อมทันแน่นอนนะครับ เราก็ไม่รู้มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยคนมันเดินมากันหมดนะครับแล้วก็ มันมาทุบกำแพงเบอร์ลินแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปกันทั่วนะครับผมคิดว่า ถ้า ถ้าคนที่มีอำนาจในสังคมไทยเนี่ย ยังไม่สามารถพัฒนาความสามารถในการบริหารสังคมให้ดีกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเดินไปสู่จุดนั้นนะครับ
คือถ้าคือถ้ากลับมาถามเรื่องเดียวกันกับที่อาจารย์ศิโรตม์เล่าถามอาจารย์ชญาน์ทัตเนี่ยถ้ามันเป็นกระบวนการทางจิตเหมือนคนกำลังฝันอยู่เนี่ยแล้วพยายามจะกระตุกตัวเองออกมาเพราะผมอ่านของอาจารย์ผมยังนึกขึ้นได้ผมยังจำได้เลยว่าขณะที่ตัวเองฝันเนี่ย ผมบังเอิญรู้ว่าเรากำลังฝันอยู่ตอนนั้นผมผมไม่แน่ใจนะแต่พอมาอ่านของอาจารย์ผมรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราจะ ตรงนี้มันมีมันมีทางเป็นไปได้ไหม กระบวนการทางจิตที่จะจะต่อสู้กับการปลูกฝังหรือการ
ผมกำลังจะตอบเรื่องนี้ต่ออยู่พอดีว่าจริงๆแล้วในตอนนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะมองแบ่งแยกระหว่าง ระหว่างการควบคุมที่เป็นความรุนแรงกับกับการที่เราเรียกร้องสิ่งใหม่ เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะกระกระตุ้นตื่นรู้สึกว่าตื่นจากฝันก็ดีหรือจะรู้สึกว่าเราต้องการเราต้องการสิ่งใหม่ก็ดีเนี่ยมันต้นตอมันเริ่มจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเราทั้งสิ้นผมอยากจะมองว่ามันเป็นเงื่อนไขของกันและกันมากกว่าที่เราจะมองว่านี่คือความรุนแรงนะนี่คือการควบคุมนะเราเรียกร้องความแตกต่าง แต่ ถ้าถ้ามองแบบเดอริดาเนี่ยก็คือเงื่อนไขที่ดูจะเป็นไปไม่ได้สุดท้ายแล้วมันคือเงื่อนไขที่เป็นไปได้คืออย่างเช่นผมถามว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนรวมถึงผมด้วยเนี่ย ทำไมเราถึงเริ่มที่จะมองถึงความไม่ชอบธรรมของอำนาจรัฐเพราะเราเห็นถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะเพราะเรื่องถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นถ้าถ้าอำนาจรัฐใช้อย่างชอบธรรมโอเคเราอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นแฟนตาซีแต่เราก็ยังอยู่กับมันแต่ในเมื่อแต่ในเมื่อในขณะนี้ปรากฏว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยอำนาจรัฐกระทำกับเราเนี่ยมันไม่นำไปสู่ ความปรารถนาอะไรของเราเลยตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้คนลุกขึ้นมาบอกว่าสิ่งที่คุณพูดไว้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันคือการกระตุ้นตื่นจากฝันตรงนี้ว่าเพราะมันเป็นเงื่อนไขของกันและกันว่าเริ่มต้นคุณต้องมาจากการที่คุณถูกควบคุมถูกเล่นงานอะไรบางอย่างก่อนคุณถึงเกิดอารมณ์ลุกขึ้นมาได้
คืออย่าแยกมันออกจากกัน
อย่าแยกกัน
เอ๊ะแต่ผมเห็นพระบางรูปเขาบอกว่าให้ลืมลืมไปเถอะแล้วก็เรามาเริ่มต้นกันใหม่
ผมผมผมมองว่าอันนั้นเป็นเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ไม่ไม่ไม่ได้การแก้ปัญหาเลยผมผมอยากจะเชิญให้เราดูอย่างนี้ เรื่องการเซ็นเซอร์ก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความย้อนแย้งในตัวของมันเองที่เราคาดไม่ถึงเสมออ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณเซ็นเซอร์ ผมจะบอกว่าถ้าคุณเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างเนี่ย สิ่งนั้นยิ่งไม่ถูกเซ็นเซอร์นะ เพราะอะไรเพราะคนจะยิ่งสนใจว่าทำไมต้องเซ็นเซอร์อะไรวะ ใช่ไหมฮะคือเมื่อก็ตามที่คุณไปเซ็นเซอร์มันคนจะยิ่งสนใจมันและมันจะไม่ถูกเซ็นเซอร์เนี่ยคือความย้อนแย้งอย่างที่ผมพยายามจะบอกว่า ถ้าคุณต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่คุณต้องเห็นก็คือความไม่ชอบธรรมบางอย่างก่อนคุณถึงเล่ามาได้และอย่างที่สองยังไม่จบฮะอย่างที่สองก็คือ อย่างที่อย่างที่สองเลยก็คือว่า ถ้าคุณลองไม่เซ็นเซอร์มันสมมติคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติปล่อยผ่านไปสุดท้ายคนจะลืมมันเอง และสิ่งที่ไม่เซ็นเซอร์ก็กลายเป็นการที่คุณไม่เซ็นเซอร์มันก็คือมันก็เซ็นเซอร์ในตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะอยากจะแชร์ให้ฟังว่า ทุกอย่างมันมี การกระทำบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงจากผลลัพธ์ของมันเสมอ
ผมว่าแขกรับเชิญเราก็กำลังติดเครื่องกำลังจะเต็มที่แต่ผมเบรกทางทางนี้นิดนึง จะเชิญชวนพวกเราอะครับมีใครอยากจะแลกเปลี่ยนหรืออะไร ยังไงนะครับ จะตะโกนดังๆเอาขอทางทางนู้นก่อนนะครับคุณพานุ
อาจารย์อยากถามอาจารย์ศิโรตม์เมื่อกี้ที่อาจารย์ศิโรตม์พูดนะครับ คือสงสัยว่าที่อำนาจเนี่ยเริ่มเริ่มใช้ความรุนแรงขึ้นมาเนี่ยมันมันเป็นมันมันเกิดมันอะไรมันเกิดขึ้นก่อนกันแล้วกันคือมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนซะทีเดียวแต่แบบคืออำนาจเริ่มใช้ความรุนแรงขึ้นมา หรือว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นที่บังคับให้อำนาจเนี่ยไม่สามารถใช้คติแบบอ่า ที่เราพูดกันว่าเป็น benevolent king อะไรอย่างนี้ต่อไปได้แล้วครับ คืออยากจะรู้ว่ามันอะไรมันเกิดขึ้นก่อนหรือมันเกิดขึ้นพร้อมกันหรือว่ายังไงกันแน่ครับ
ผมผมคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ เกิดขึ้นในสังคมรุนแรงมากนะครับอาจจะ คือในรอบสิบกว่าปีมันมีหลายเรื่องใช่ไหมครับที่มันเปลี่ยนสังคมไทยเรื่องโลกาภิวัตน์ก็เรื่องหนึ่งเรื่องของการเกิดคนกลุ่มใหม่ๆก็เรื่องหนึ่งคนชั้นกลางก็เรื่องหนึ่งนะครับประเด็นก็คือว่าชนชั้นนำไทยกลุ่มที่เราคิดถึงกันเนี่ย